มาจากสตูลนะครับระบบเย็กไม่ได้ หรือว่าหน้าจอไม่ติดผมเช็คแล้วมัน เย็กไม่ได้ อันนี้จะขึ้นปกตินะครับ เราไม่ได้ต่อกับอุปกรณ์ อันนี้ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสาม เอส สอง นะครับ เช็คเข้า ระบบคันเร่งปกติ คอมเพรสเซอร์ เอส พี โอ พี ค่าขึ้นแล้วครับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด สองจุดสี่เก้า สี่จุดสี่แปด เดี๋ยวเราไปเช็คกับตัวรถมันถึงจะขึ้น ค่าต้านทานให้นะครับ สองฝั่งนี้ ต้องเช็คกับตัวรถเท่านั้นถึงจะขึ้นค่าต้านทานให้ อันนี้เราป้อนข้อมูลเข้าแล้วโอเคครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่างปอด้วยนะครับ ซ่อมกล่องรถขุดคูโบต้า